กาลครั้งหนึ่ง ตอน ปู่เจ้าและนางไม้
เรื่องที่จะเล่านี้เป็นประสบการณ์ชีวิตที่เกิดขึ้นกับเรา จึงไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมา ซึ่งมีการอ้างอิงถึงตัวบุคคล และสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณ หากเป็นการสบประมาทพลาดพลั้งอะไรไป ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด หลังจากที่เรากลับมาจากการปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง เราก็ได้นำหลักกรรมฐานมาปฏิบัติต่อที่บ้าน เพื่อสร้างความสืบเนื่อง เพราะกรรมฐานเป็นทางสายเอกในการเดินทางไปสู่นิพพาน และเป็นการสร้างบุญที่ดีที่สุด อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เราเดินจงกรมโดยภาวนา ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ มาได้สักชั่วโมง ก็ปรากฏเห็นร่างของปู่ ลักษณะมีหนวดยาวใส่ชุดยาวเหมือนคนจีน มาเดินชนกับเรา และสักพัก ร่างของปู่ก็หายไป เราคิดว่าจะต้องเป็นเจ้าที่แน่ๆ รู้สึกขนลุก แต่เราก็ไม่เคยทิ้งการปฏิบัติกรรมฐาน ตอนดึกๆ ก็จะเปิดวิทยุฟังเทศน์เสมอ และจะเดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิ อยู่มาวันหนึ่งแวะไปพุทธมณฑล เรามักจะไปไหนมาไหนคนเดียว เพราะชวนใครก็ไม่มีใครว่างไปกับเรา พอมาถึงก็มีความรู้สึกว่าอยากจะนั่งสมาธิขึ้นมา จึงกราบขอกับองค์พระประธานพุทธมณฑล ลูกจะขอนั่งสมาธิตรงนี้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองลูกจากคนและสิ่งที่ไม่ดี ขออย่าให้เข้ามาทำร้ายลูกเลยนะคะ กล่าวในใจจบ เราก็นั่งกรรมฐาน หลับตานั่งสมาธิ หลับตานอก เปิดตาใน เมื่อตาในเปิด ก็ปรากฏเห็น มีคนใส่ชุดขาว มานั่งเป็นเพื่อนเราเต็มเลย เป็นวงกลมล้อมรอบ เรารู้สึกในจิตสำนึกว่า เขาต้องมาคุ้มครองเรา ให้เรานั่งอย่างปลอดภัย ในความรู้สึกมีความอุ่นใจ นอกจากนี้ยังเห็นมังกร มาปรากฏตัวให้เห็นแวบหนึ่งก็หายไป เราใช้หลักกรรมฐานที่จำมาจากครูบาอาจารย์ที่วัดสอน ให้พิจารณา ตาในให้เห็นตัวเองก่อน พิจารณาใส่เสื้อสีอะไร นั่งลักษณะอย่างไร พิจารณาเห็นผมของตัวเอง ขน เล็บ ฟัน หนัง ให้เห็นทางจิต และพิจารณาให้เห็นว่ามันน่าเกลียด เมื่อเราไม่ได้ทำความสะอาด มันก็จะส่งกลิ่นเหม็น และมีขี้ต่างๆ เช่น ขี้รังแค ขี้ไคล ขี้ฟัน ขี้เล็บ ยามแก่ชรา มันก็เสื่อมโทรมไป ไม่น่าดู พิจารณาอนุโลม ปฏิโลม จากศีรษะจรดปลายเท้า พร้อมทั้งกำหนดรู้ ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนั้น พิจารณาภายใน ให้เห็นตับไตไส้พุง ตอนนี้จิตเป็นสมาธิแล้ว พิจารณาว่าเราเป็นหมอ ใช้มีดกรีดเอาหนังออกมาจากศีรษะ ลอกออกมาจรดปลายเท้า ลอกออกมา ก็จะเห็นเนื้อแดงๆ ที่อยู่ใต้ผิวหนัง ซึ่งทุกคนก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันหมด ความสวยมันฉาบอยู่ภายนอกจริงๆ แค่เอาหนังมาหุ้มเท่านั้น ในความเป็นจริง หญิงหรือชาย ก็คือเนื้อแดงๆข้างในเหมือนกัน เอาหนังที่ลอกออกมากองไว้กองหนึ่ง ต่อจากนั้นก็แกะเอาเนื้อแดงๆออกมา โดยพิจารณาให้เห็นว่า เราเอามือไปแกะเนื้อออกมากองไว้อีกกองหนึ่ง ตอนนี้ร่างกายของเราก็จะเหลือแต่โครงกระดูก ตับไตไส้พุง เหมือนซากวัว ซากควายที่ถูกเอาเนื้อออกไปแล้ว พิจารณาเอามือไปควัก เอาสมอง ลูกตาตับไตไส้พุง หัวใจ ปอดม้าม เอาออกมากองไว้อีกกองหนึ่ง ตอนนี้ร่างกายของเราก็จะเหลือแต่โครงกระดูกกับเส้นเอ็น เราก็พิจารณาแกะเอาหัวกะโหลกออกมา เอากระดูกแขนขา หักออกมากองไว้อีกกองหนึ่ง พิจารณาให้เห็นเป็นสี่กอง ได้แก่หนัง เนื้อ ตับไตไส้พุง โครงกระดูก และมีนกแร้งสุนัขมาแย่งกิน กัดกิน กระจัดกระจาย พอเราพิจารณามาถึงตรงนี้ ก็ปรากฏผู้หญิง ใส่ชุดไทยโบราณ มีสบายเหมือนนางไม้ มายืนอยู่ด้านหลังของเรา ด้านหน้าไปไม่ได้ เพราะมีคนชุดขาวนั่งรายล้อมอยู่ เราเห็นได้จากตาหลัง เรามองไล่จากผ้าถุง มองขึ้นไปยังใบหน้าของนาง โอ้แม่เจ้า หน้านางเละเลย แต่มาถึงตอนนี้แล้ว ก็ไม่รู้สึกกลัว เพราะนางแค่หน้าเละ แต่เราพิจารณาตัวเราเองแล้ว เละไปทั้งตัว ยิ่งกว่านางอีก ก็เลยแผ่เมตตาไปให้นาง จากนั้น พอเรากลับมาบ้านแล้ว มีความรู้สึกปวดหัวมาก เลยกินยาไปสองเม็ด จู่ๆก็เห็นหน้านางไม้คนนั้นขึ้นมาอีก เราจึงถามนางว่า เราแผ่เมตตาไปให้แล้วไม่ใช่หรือ นางต้องการอะไรอีก จากนั้น นางก็เอื้อมมือมาตบหน้าเราสองที แต่ผีไม่สามารถทำอะไรคนได้ เราจึงไม่รู้สึกเจ็บอะไร เหมือนนางไม่พอใจอะไรสักอย่าง แต่นางพูดไม่ได้ สักพัก ภาพของนางก็หายไป ต่อมาวันหนึ่ง เรานัดกับเพื่อนซึ่งรู้จักกันที่วัด จะไปดูหมอดูที่ชลบุรี ออกจากบ้านประมาณตีห้า อยู่ๆก็ปรากฏร่างของปู่เจ้าในชุดจีน มาให้เราเห็น เราก็เลยถามท่านจะไปกับเราได้หรือ ท่านก็พยักหน้า และก็หายไป เรานัดเจอเพื่อนที่สายใต้ใหม่ รอเพื่อนประมาณสองชั่วโมง พอเพื่อนยังอยู่ที่วัด เพิ่งจะออกมาจากวัด เมื่อมาถึง จึงไม่รอช้า รีบจองตั๋วขึ้นรถทัวร์ต่อ เพื่อนคนนี้เขาเป็นนักปฏิบัติธรรม งานที่ทำก็คือไปตามวัดต่างๆ ทำบุญอย่างเดียว ระหว่างทางก็เล่าประสบการณ์ที่เห็นอะไรต่างๆมากมาย ตอนอยู่ที่วัด ว่าเจอพญานาค และเขาแปลงมาเป็นคนใส่ชุดขาว มานั่งจ้องมองเราตอนนั่งสมาธิ และมีความรู้สึกว่าเขาบวชเป็นเนกขัมมะชายอยู่ในวัด เพื่อนก็มีประสบการณ์ของตัวเขาเองเหมือนกัน อดีตชาติเป็นลูกคนโตของพญานาค และหนีพ่อแม่ออกมาเกิด ตอนเป็นพญานาคสวย และมีสมบัติเยอะ เราคุยเรื่องสิ่งเร้นลับมาตลอดทาง ถ้าคุยกับคนอื่น เขาจะต้องหาว่าเราสติไม่ดีแน่ หรือไม่ก็จะทักว่าระวังจะเป็นบ้านะ แต่เพื่อนคนนี้เขาเชื่อ เพราะเขาเคยเห็นวิญญาณมาตั้งแต่เด็กๆ รถขับมาจนใกล้จะถึง เพื่อนพูด แม่เป็นร่างทรงเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวเราแวะซื้อผลไม้เข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม เพราะมีรูปปั้นและรูปแกะสลักของเจ้าแม่กวนอิม อยู่ที่บ้านแม่เยอะ เพื่อนจะเรียกหมอดูที่จะไปดูว่าแม่ เพราะอดีตชาติเขาเคยเป็นแม่ลูกกันมาก่อน เพื่อนแนะนำว่า เรื่องบางเรื่อง พระรู้ แต่เขาบอกเราไม่ได้ เพราะพระจะถือศีล แต่สำหรับแม่แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติธรรมมาเป็นสิบปี เขารู้ และเขาจะบอกอะไรเราได้มากกว่า